ต้นละไมนะครับ ลักษณะผลจะคล้ายกับมะไฟ แต่ว่าเป็นพืชคนละตระกูลกันนะครับ มีเจ้าของสวนตัวน้อยมาด้วย น้องใบปาล์มครับ ต้นละไมต้นนี้กำลังสูงใหญ่ ลุ้นครับลุ้นอยู่ว่า เมื่อไหร่จะติดผลต้นโตเยอะนะครับ เท่าขาแล้วนะเนี่ย
ป๊าป๊าทำไมป๊าป๊า
เอามายืนข้างๆนี่หน่อยจะเปรียบเทียบขนาด
ทำไมป๊าป๊าต้องตัดด้วย
ไม่ได้ตัดตอนกิ่งเพิ่ม ต้นโตนะครับเนี่ยเปรียบเทียบกับน้องใบปาล์มนะครับ ต้นโตเยอะนะครับ แตกยอดเยอะนะครับ เพราะว่าผมใช้น้ำหมักลูกปลานะครับ กับปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมของมูลค้างคาวนะครับ ช่วยในการแตกใบเยอะนะครับ แตกยอดเยอะครับนะครับ ยอดเหลืองๆยอดสีเขียวอ่อนนะครับ ต้นสูงมากนะครับ ไม่มีโดรนพอดีถ้ามีโดรนนี่จะถ่ายเห็นชัดกว่านี้ อันนี้ใช้แค่โทรศัพท์ถ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นการตอนนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ไปปลูกต่อไปนะครับ
หมอ